สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โสกัสสโปวัดป่าคำแคนเหนืออำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับหลวงปู่โสองค์นี้นะครับท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ชื่อดังองค์หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันครับ แล้วก็ ท่านสิ้นอายุไขหรือว่าละสังขารนะครับผมไปด้วยวัยอายุร่วมร้อยปีนะครับส่วนเหรียญที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้ชื่อว่าเหรียญคำอวยพรนะครับที่สร้างตอนที่ท่านอายุได้ เก้าสิบห้าปีนะครับเป็นเหรียญมากประสบการณ์เหรียญหนึ่งนะครับท่านอธิษฐานจิตเหรียญรุ่นนี้นะครับผมใช้เวลานานเป็นพิเศษนะครับผมร่วม เป็นพรรษาพรรษานะครับผมกว่าจะสำเร็จขึ้นมาเป็นเหรียญรุ่นนี้ได้นะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะมีรัตนเจดีย์นะครับบางท่านก็ บอกว่าเป็นเหรียญรุ่นรัตนเจดีย์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเหรียญคำอวยพรนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมี เอกลักษณ์นะครับเป็นพิเศษก็คือเป็นเหรียญ รูปยืนนะครับหลวงปู่ยืนถือไม้เท้านะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือเหรียญรูปไข่นะครับผมอิริยาบถของหลวงปู่ก็จะเป็นอิริยาบถเดียวกันนะครับผมก็คือยืนหันข้างถือไม้เท้านะครับแต่ว่าที่เป็นที่นิยมนะครับก็จะ เป็นเหรียญรูปเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ ยืนท่อมถือไม้เท้านะครับแล้วก็จะมีโค้ด สอเสือ นี่ฮะสอเสือรัศมีนะครับผมเป็นวงกลมนะครับซึ่งเป็น นามย่อของหลวงปู่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ถ้าเป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับผมรู้สึกว่าจะต่อโค้ดบริเวณด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นเนื้ออื่นๆอีกอย่างเช่นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็อาจจะมีการต่อโค้ดในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับที่เรียกกันว่าเหรียญอวยพรนะครับผมก็จะมี คำอวยพรอยู่ด้านหน้านะครับผมอายุวันโนสุขังพลังนะครับด้านบนก็จะเป็นมายุของหลวงปู่ก็คือ สร้างในวาระครบรอบ เก้าสิบห้า ปีนะครับผมก็จะมีฉายาของหลวงปู่ กัสสโปนะครับตรงนี้ฮะ นี่ครับมาดูด้านหลังกันส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปรัตนเจดีย์นะครับนี่ฮะด้านล่างเขียนรัตนเจดีย์นะครับแล้วก็เป็นรูปของ เจดีย์ทรงเหลี่ยมคล้ายๆพุทธคยานะครับผมด้านหลังอักขระด้านข้างนะครับก็จะเป็นอักขระลายยันต์ของพระในสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับผมก็คือพระคาถามูลปริตหรือคาถาพญายุงทองนะครับนะโมวิมุตตานังนะครับ อันนี้ก็จะเขียน นะโมวิมุตติยานี่ครับ ความนอบน้อม มีแด่ผู้วิมุตติความนอบน้อมของข้าพเจ้าจึงมีแด่ผู้วิมุตติธรรมนะครับนี่ฮะก็เป็น ถอดเป็น วลีสั้นๆนะครับเป็นคำสั้นๆในโมรปริตนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันมากนะครับผมในหมู่พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนี่ฮะ ก็ ใน วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับในชุดเดียวกันนี้นะครับอย่างที่กราบเรียนมีทั้งเหรียญรูปไข่ มี เหรียญทรงเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เห็นว่ามี เป็นพระกิ่งด้วยแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับบางคนก็บอกว่าในพระกิ่งรัตนเจดีย์นี่น่าที่จะสร้างมาก่อนรุ่นนี้อีกนะครับ บางท่านบอกว่ามีพระสมเด็จด้วยนะครับแต่ว่าอัน อันเป็นว่าอาจจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของเหรียญนะครับผมก็คือเหรียญรูปไข่แล้วก็เหรียญทรงสี่เหลี่ยมที่นำมา ให้เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาพิจารณาร่วมกันนะครับนี่ฮะส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นเหรียญตัดข้างแล้วก็จะมีแอ่งร่องกลางนะครับผมนี่ฮะ เกิดจากการ หดตัวนะครับผมของ โลหะนะครับผมก็จะสับเหรียญด้านข้างแต่ว่าก็จะปรากฏเป็นรอยฉีกขาดเหมือนกันนะครับบางอันก็ตัดเต็มแนว บางส่วนก็ด้านหลังจะเป็นรอยฉีกนะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญสวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมในรุ่นแรกของหลวงปู่นี่สร้างปีพศสองพันห้าร้อย สิบกว่าน่าจะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับมีทั้งเหรียญ ทรงลีแล้วก็เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับที่นิยมก็จะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับของหลวงปู่นะครับมาจนถึงเก้าสิบห้า พรรษาหรือในปีพศที่ในปีที่หลวงปู่ละสังขารก็ร่วมร้อยปีแล้วฮะ มีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับ สำหรับคนที่สนใจในอัตชีวประวัติของหลวงปู่นี่ก็สามารถที่จะเสิร์ช ดูใน YouTube ได้นะครับในโซเชียลมีเดีย ใน Google เนี่ยนะครับกดไปหลวงปู่โสกัสสโปประวัตินะครับก็จะมีขึ้นมา ทั้ง ในเพจในเว็บต่างๆนะครับผมก็จะมีลงไว้อยู่มากมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งซึ่ง เป็นที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นหลังๆแต่ว่า มากด้วยประสบการณ์นะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมแต่ว่าราคาเช่าหานี่ยังไม่แพงมากนะครับผมยังอยู่ที่หลักร้อยหรือหลักพันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็น ของดีราคาหลักล้าน ของดีพุทธคุณหลักล้านในราคาเยาวชนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ